เพื่อน นายบอกว่านายจะพาฉันไปที่ อเมริกาไง ก็จะไปนั่นไงเห็นเครื่องบินนั้นไหมล่ะ อ๋อ งั้นเหรอ โอเค ถ้างั้นเราก็รีบๆขึ้นเครื่องบิน เดี๋ยวก็แล้วขับเครื่องบินไม่เป็นนะ เออ ก็จริงนะ จริงจริงจริง เดี๋ยวค่อยขับ เดี๋ยว ฮะ นายมีน้องด้วยเหรอ ฮะ ฮะนายมีน้องด้วยเหรอ ฮะ นายมีน้องด้วยเหรอ ไม่เห็นจะบอกเลย ใช่ นายไม่เห็นจะบอกเลย เดี๋ยวน้องฉันก็จะมาแล้วแหละ ปกติก็ควรจะมาแล้วใช่นะ มาแล้วเว้ย มาแล้ววะ สวัสดี พอดีผมอ่ะ ก็จะมานะ เป็นคนขับเครื่องบินให้พวกคนเอง เห็นไหมน้องฉันมาแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันจะพาไปนะ เดี๋ยวแล้วทำไม เดี๋ยวแล้วทำไมน้องนายใส่หมวกพยาบาลอย่างนั้นล่ะ อ๋อ ก็น้องฉันเพิ่งจบหมอมาไง อ๋อ ก็ดีนะ ขับเครื่องบินแล้วเป็นหมอด้วย แล้วนอกจากนั้นน้องชายก็เรียนฟันดาบ ยิงปืนแม่น อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมไม่เอาดาบไม่เอาปืนมาล่ะ เอาไปป้องกันตัว เดี๋ยวก็รู้เองน่ะ เอาเป็นว่าเราก็รีบๆขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะ เออ ใช่ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปแล้ว ใช่ โอเค พอรัดเข็มขัดเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ เริ่มบินได้ ช่วยด้วย เมาเครื่อง เออ ชิบหายแล้วครับ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่ นะ ซื้อเฮ้ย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  เฮ้ยคุณเป็นอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเครื่องบินคัดลันนี้ เฮ้ยลุกปิดประตูอากาศไม่เข้า เฮ้ยเครื่องบินจะตกแล้ว เดี๋ยวผมพยายามพยุงเครื่องก่อนนะ เออผมทำอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว บาย ตูม ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย เออ มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งด้วยตัด ตัด ตัด เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง ถ้าเราดูรอบๆ แล้วก็น่าจะควรตั้งสติไว้ก่อนนะ เออชิบหายแล้วเราจะทำยังไงดี ก็ควรตั้งสติก่อน นะ โอเคนะ ควรตั้งสติก่อน ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วเราก็ควรน่าจะตัดไม้สร้างแพนะ ไอ้งั้นขอตัดเลย เดี๋ยวฉันจะสร้างแพรอก่อนนะ ส่วนพวกนายก็ สร้าง หามะพร้าวเก็บมากินรองท้องก่อน นะ โอเค มาทดสอบกันว่า ไม้ต้นนี้มาใช้ได้หรือเปล่า จมน้ำ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ สุดท้ายเราจะต้องสร้างแพงให้เพื่อการสมดุลแล้วแหละ หาต้นมะพร้าวกัน แล้วอะไรอ่ะ ต้นมะพร้าว คุยหาต้นมะพร้าวก่อน เฮ้ย มะพร้าวไม่ใช่ต้นมะพร้าว เยอะเลย คุยหาต้นมะพร้าวกับได้ผลไม้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ เหมือนบะแดงจะเจออาหารแล้ว เราน่าจะอยู่รอดอีกชาติได้สักวันหนึ่งนะ โอเค เหมือนบะแดงจะเจออาหารแล้ว สำเร็จ เหมือนเราจะต้องได้อยู่รอดสักวันหนึ่งแล้วล่ะ มาทดสอบกันว่ามันจะรับน้ำหนักเราได้หรือเปล่า ก็ใช้ได้ ถ้าดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเหลือแค่ เสากระดงเรือแล้วไม่พายแล้วสินะ ใช้ได้ สงสัยก็คงน่าจะเหลือแค่เสากระดงเรือและไม้พายแล้ว โอเคนะ เฮ้ยทุกคนเรือช่างเสร็จแล้ว ฮะ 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 ทำไมช่างไวจังวะ ง่ำ อร่อย ยังกินยังไม่หมดเลยอ่ะ เฮ้ย อยากแย่งแดกคนเดียวเลยอ่ะ ยำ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  ก็แอปเปิลก็อะไรใช้ได้เลยเนี่ย เออ รีบๆกลับบ้านกลับกลับกลับ หมดอารมณ์เที่ยวแล้วเนี่ย เออ มาติดเกาะอ่ะ เออ กลับกลับกลับทุกคนกลับบ้านได้ เมาเรือ จะอ้วกแตกเมาเรือชิบหายเลย ผมก็เมาเรือนะ จะอ้วก ไปด้วยความเร็วสูง เฮ้อ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย <coughs> เฮ้อ อะไรน่ะ นั่นใครอ่ะ เออ ยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย ที่จำได้ก็เพิ่งติดเกาะไปเหมือนฝันเลย เออ นี่แก โอ้โห ฉันคือจอมโจรชุดดำ ฉันเป็นจอมโจรระดับโลก ใช่แล้ว ฉันเป็นจอมโจรระดับโลก เป็นแต่นายกอย่ากลัวฉันเลย ฮ่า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  ฉันเป็นหัวหน้า ฉันเป็นพวกของแก๊งมาเฟีย ฉันเป็นนักค้ายาระดับโลก ส่งตังมาซะ ถ้าไม่อยากตาย ไม่งั้นโดนหัวหน้าเราเล่นแน่ แก๊งจอมโจรชุดดำ เหมือนไอ้หมอนี่มันห้าวมากอ่ะ หยุดหยุดเงียบเงียบ อย่าขยับ อ่ะ พวกมันมีปืน อ่ะ เออ แค่นั้นเหรอ ใช่ แค่นั้นเหรอ เฮ้ย พวกเรามีชุดเกราะเว้ย อย่า อ่ะ แกคิดว่ามีแค่พละกำลังจะสู้ฉันได้งั้นเหรอ ฉันฝึกทักษะการต่อสู้มาอย่างดี เออ โดนเด็ดหัวไป โอ้ ชิบหายแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก เฮ้อ กระโดดตีลังกา เท้าวายุ สุปาชิ เตะ ฮึบหัวโมง ชึบกระโดดโดดตั้งละ งั้นเหรอ ถ้างั้นก็เตรียมตัวโดนเด็ดหัวเหมือนไอ้หมอนั่นแล้วกัน ตายซะ เออเพื่อน เออ ฝากแก้แค้นให้ฉันด้วย ฉันจะแก้แค้นให้ได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง เพื่อน เพื่อนฉันตายหมดเลย เฮ้ยเพื่อนนายเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะ พอดีฉันแวะจิบน้ำชามาเอง คือเพื่อนของฉันอ่ะอ๋อ แก๊งนั้นอีกแล้วใช่ไหมอ่ะแก๊งจอมตัวชุดดำ แกรู้จักแก๊งนั้นได้อย่างไรก็ฉันเป็นหัวเคยเป็น ลูกน้องของแก๊งนั้นมาก่อนไง เอาน้องนี่นายเคยอยู่แก๊งชุดดำได้เหรอแก๊งจอมตัวชุดเลือดดำ แกนะบังอาจที่มาลาออกแล้วเปิดเผยว่าแก๊งเนี้ย มีอยู่จริงวันพีซอ่ะมันมีอยู่จริง ก็ใช่ไงแก๊งชุดดำมันมีอยู่จริง ยังไงเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับหัวหน้าเรา ที่ถูกเปิดเผยโปรดโปงว่าตัวเองนั้นมีไข่ข้างเดียว ฉันจะจัดการแกซะ เออ นี่มันทำยังไงทำไมฉันเผยยิง ดิเกอร์ จิตสังหารเยอะใช้ได้ เด็ได้เดี๋ยว ก็แย่สิ อย่าเข้ามานะถ้าไม่เดินเข้ามาก็อัดแกไม่ได้สิ อย่า ตายซะ ปัดกระสุน นี่พลังอะไรกัน ปั้ง เฮ้ยเติมกระสุน ปัดอีกรอบ แรงดีดกระสุนปืนดิ ตายชัดตาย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  เออ ฮึบ ทาวายุ ปังฮึบปัดกระสุน ฮึบ ได้เวลาจริงจังเลยนะ ทำไมฉันตีแกไม่เข้าอ่ะ โอลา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  เอ๊บตีลังกา แค่นี้ฉันก็ชนะพวกนายแล้วล่ะ ความรู้สึกที่ว่า เตะหนึ่งสวยพี่สวย ไม่ฉันตาย double kill triple kill one kill มันพลังอะไรกันน้องชายนายน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยพวกเรากลับบ้านได้หรือยังน่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าอยากกลับบ้านขึ้นมาแล้วอ่ะ ได้เลยเจ้าน้องชาย เออ หัวหน้าฮะ <coughs> ตอนนี้แก๊งจอมโจร ตอนนี้แก๊งจอมโจรสุดดำที่เราสั่งให้ไป ปล้นมหาเศรษฐีแล้วเพื่อนๆน่ะ ตายหมดเลยฮะ ตายหมดเลย ตายหมดเลยฮะ ตายหมดเลย เอ้าใครบอกว่าให้แกทุบโต๊ะฉันน่ะ นั่นคือบทของฉันนะ อะไรนะเมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ คือ มันมีชายคนหนึ่งอ่ะ ที่เป็นมหาเศรษฐีอ่ะ คือน้องชายเขามาฆ่าหมดเลย นะ ยอมรับไม่ได้ ใช่เลยครับ หัวหน้ายอมรับไม่ได้ ใช่เลย หัวหน้ายอมรับไม่ได้ครับ <laughs> เพื่อนผมตายหมดเลยด้วย เพื่อนยอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้จริงๆ เนี่ย ทำไมเพื่อนผมต้องมาตายอย่างนี้ด้วย ยอมรับไม่ได้ แกน่ะ การทุบโต๊ะมันคือบทของฉัน ตายซะ ไม่นะหัวหน้าไว้ชีวิตผมที ยอมรับ ไม่ได้จริงๆเออ เจ็บแทน ข่วงไป ซ้ำศพมันดีกว่า ได้เวลาฆ่ามันด้วยปืนทองคำเลยนะ ยิงศพเล่นยิงศพเล่นกระเด็นไปช้า ฮ่าฮ่าฮ่าจะดุจังเลยเฮ้ยน่าเบื่อจริงๆ แต่ก็น่าสนใจขึ้นมาแล้วอะแต่ก็น่าสนใจขึ้นมาแล้วนะ แต่ก็น่าสนใจขึ้นมาแล้วสำหรับไอ้พวกนั้นน่ะ น่าสู้ด้วยจริงๆ ไม่มีใครนะที่ทำร้ายลูกน้องสี่คนนั้นได้ นั่นมันระดับพิเศษเลยนะ ข้าเคยฆ่าหมีด้วยมือเปล่าได้ด้วย โอเคสงสัยข้างหน้าฉันคงน่าจะต้องไปลุยเองแล้วล่ะ หรืออาจจะไม่อาจจะส่งหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งไป เพราะฉันเป็น last boss ของซีซั่นนี้ยังไงล่ะ